ครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ สวัสดีท่านสมาชิก iswinggolfschool.com ทุกท่านนะฮะ ผม Pro Eddie มนตรี บูรณ์เจริญจาก iswinggolfschool.com ครับ วันนี้มีปัญหาของนักเรียนอยู่ท่านหนึ่งนะครับ ก็ เป็น มีปัญหาในเรื่องของเวลาที่ขึ้น backswing แล้วปรากฏว่านะครับในส่วนของไหล่ที่หมุนขึ้นไปเนี่ยเผอิญใช้ประสิทธิภาพไม่ได้เต็ม 100% นะครับ ผมยกตัวอย่างในกรณีอย่างนี้ครับ ภาพที่เห็นเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ เวลาที่เราขึ้น สังเกตดูนะฮะไหล่ซ้ายกับไหล่ขวาที่เคลื่อนไปแล้วเนี่ยนะครับ เราคิดว่าเราเคลื่อนได้เต็มที่แต่แท้ที่จริงสังเกตดูให้ดีๆนะครับ ปรากฏว่าไหล่ซ้ายนี่เคลื่อนไปเรื่อยๆ แต่ไหล่ขวาของเราไม่ได้เคลื่อนไปนะครับ เพราะฉะนั้นมันเกิดอาการที่ว่า เราเองเนี่ยเราคิดว่าจะใช้ไหล่ในการหมุนขึ้น เพื่อบิดร่างกายให้ได้มากที่สุดนะฮะเพื่อก่อให้เกิดพลังตรงนี้นะฮะเป็นเกลียวขึ้นมา แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะคลายเกลียวกลับไป ปรากฏว่าในส่วนนี้เราใช้ไม่ได้เต็ม 100% นะฮะวิธีที่จะตรวจสอบนะฮะว่าได้เต็ม 100% หรือไม่นะครับ ผมแนะนำอย่างนี้ครับ ว่าให้ลองใช้ไม้กอล์ฟของเราเองนะครับ ลองจับแล้วก็เอาไม้เนี่ยเทียบกับไหล่ของเราดูทั้งสองด้านนะครับ อย่างนี้นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยให้ท่านนักกอล์ฟลองหมุน ครับ หมุนไหล่ของท่านนักกอล์ฟเองนะครับ ให้ได้มากที่สุดเท่าที่มากได้ ลองดูดูครับว่าท่านนักกอล์ฟหมุนได้มากนักแค่ไหนนะครับ แต่โดยพื้นฐานแล้วนะครับ การหมุนนะครับ ไปในลักษณะที่ หมุน ได้ขณะที่ไหล่ซ้ายของเราเนี่ยนะฮะหันมาถึงข้างหน้าแล้วนะครับ แล้วก็ไหล่ขวาของเราหันไปด้านหลังแล้วเนี่ยนะฮะอันนี้ถือว่าเพียงพอแล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าตัวท่านนักกอล์ฟเองสามารถหมุนได้มากกว่านี้ก็โอเค ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ แต่จริงๆแล้วเราก็ควรจะหมุนทั้งซ้ายและขวาให้ได้สัดส่วนที่ดีพอนะครับ อย่างที่ผมยกตัวอย่างฮะว่านักเรียนเวลาหมุนขึ้นไปแล้ว ปรากฏว่าไอ้ไหล่ซ้ายนี่หมุนขึ้นไปได้ตลอด แต่ว่าไหล่ขวานี่ไม่หมุนนะฮะทั้งนี้เนี่ยเนื่องมาจากส่วนของการขึ้น backswing ซึ่งมันเป็นส่วนประกอบที่จะต้องมีส่วนประกอบหลายอย่างเข้าไปด้วยนะครับ ผมยกตัวอย่างนี้ครับ เราคิดที่จะหมุนนะครับ แต่ปรากฏว่าในช่วงที่ขึ้นไปแล้วเนี่ยนะครับ การขึ้น backswing ขึ้นไปแล้วเนี่ย แขนของเราเนี่ย เริ่มต้นเนี่ยมันควรจะตรงๆก่อน แขนทั้งคู่เลยนะฮะแต่ทีนี้ในส่วนของการง้างเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเริ่มที่จะง้างศอกขวา นะฮะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าผมแนะนำก็คือว่า ไม่ควรที่จะง้างศอกขวานะฮะแต่ควรจะง้างข้อมือก่อนนะครับง้างข้อมือก่อน แต่ทีนี้เผอิญถ้าเราไปง้างศอกขวาเร็วเกินไป สังเกตนะฮะว่า ไหล่ข้างขวาเนี่ยมันจะไม่หมุน นะฮะถ้าเกิดว่าเราง้างศอกขวาก่อน สังเกตดูนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าท่านนักกอล์ฟขึ้นไปแล้วตามหลักการที่ดีนะครับขึ้นไปแล้วมันควรจะง้างข้อมือก่อนการง้างข้อมือเดี๋ยวมันจะง้างศอกโดยธรรมชาติของมันเองนะครับมันจะทำให้ ในส่วนของไหล่ขวาของเรามันมีการเคลื่อนที่ต่อไปเรื่อยๆนะครับ ทีนี้สิ่งที่ผมได้แนะนำนักเรียนก็คือว่าการที่จะทำให้ไหล่ทั้งสองข้างเนี่ยหมุนไปได้ให้ได้ ตามสัดส่วนแล้วก็ได้ประสิทธิภาพมากที่สุดเนี่ยนะฮะ ผมก็แนะนำว่า ควรจะหมุนไหล่ขวาเพิ่มมากขึ้นนะครับให้ความรู้สึกว่าเวลาที่ไหล่ขวาของเราเนี่ยหมุนขึ้นไปแล้วนะฮะให้ความรู้สึกอยู่ที่ไหล่ขวา ว่ามันมีการหมุนขึ้นตลอดเวลา นะครับจนกระทั่งถึงครึ่งทาง นะฮะเราตรวจสอบได้ว่าเวลาที่ขึ้น backswing ครึ่งทางแล้วเนี่ยนะครับขอให้ศอกทั้งสองข้างของเราเนี่ยเสมอกันดูนะครับ ขอให้ศอกทั้งสองข้างของเราเสมอกัน ถ้าศอกข้างใดข้างหนึ่งต่ำสมมุตินะฮะว่าศอกขวาต่ำสังเกตเลยนะครับถ้าศอกขวาต่ำอาการที่เกิดขึ้นก็คือว่าไหล่ขวาเราหมุนได้ไม่มากพอ นะครับเพราะฉะนั้นเอาจุดนี้มาประเมินตัวเองก็ได้นะครับว่าเราขึ้นมากพอไหม นะครับ backswing ให้เพียงพอกับ ประมาณตำแหน่งของครึ่งวงประมาณนี้นะครับที่แขนซ้ายขนานพื้นเนี่ยเราตรวจสอบเราเช็คดูได้ว่าเราหมุนไปได้มากมากเพียงพอหรือเปล่า มันก็จะมีผลนะครับอันนี้คือการขึ้น backswing แล้วก็วิธีการตรวจสอบว่าเวลาที่เราขึ้นเนี่ย ไหล่ของเราเนี่ยหมุนสองข้างได้เพียงพอหรือเปล่านะครับ ตัวท่านเองว่างๆนะครับก็ใช้ไม้ นะครับไม้กอล์ฟตัวนี้ประสานกัน กับไหล่สองข้างแล้วก็ลองหมุนดูนะครับ ถ้าหมุนลักษณะอย่างนี้เนี่ยนะฮะถ้ามันแตะด้วยกันเนี่ยมันจะง่ายมากในการที่จะทำความเข้าใจว่าโอเคไหล่สองข้างของเราได้หลังจากที่หมุนแล้วเนี่ยท่านนักกอล์ฟลองนะครับลองยื่นมือออกมา นี่คือความเพียงพอของในช่วงครึ่งวงที่เราควรจะได้นะครับ แน่นอนครับไอ้ช่วงถ้าเกิดว่าเราขึ้นมาเริ่มต้นได้ดีเนี่ยเดี๋ยวตอนจบมันก็จะดีด้วยนะครับวันนี้เป็นปัญหาของนักเรียนที่อยากจะนำมาเล่าสู่กันฟังว่าเวลาที่ขึ้น backswing แล้วอยากจะให้ไหล่ของเราเนี่ยหมุนได้เพียงพอมีประสิทธิภาพเต็มที่เราลองตรวจสอบวิธีนี้อย่างที่ผมบอกนะครับนะฮะ เช็คให้ได้นะครับในขณะที่สวิงอาจจะถ่ายคลิปวิดีโออะไรไว้ก็ได้นะครับขึ้นมาแล้วให้ศอกสองข้างของเราเสมอกันนะครับมันจะทำให้เรามีความรู้สึกว่าเราได้หมุนไหล่ของเราได้ค่อนข้างเต็มที่นะครับ คล้ายๆอย่างนี้ครับ backswing ครึ่งวงหมุนกลับ นะครับตรวจสอบให้ได้ครับตรวจสอบให้ได้แบบนี้นะครับ กอล์ฟ มันค่อนข้างจะละเอียดนะครับแต่ถ้าเราเข้าใจหลักการแล้วไอ้ความละเอียดตรงนี้มันอาจจะไม่ได้ยากนะครับมันจะกลายเป็นเรื่องที่ง่ายขึ้นนะครับถ้าเราเข้าใจแล้วก็นำ มาใช้ประโยชน์จากตรงนี้นะครับ